สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรสุภัค สิทธิพงศ์ BDC เขตพัทยาค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเคสประทับใจ อ่า เป็นแบบผลิตภัณฑ์ Paylife High Protect นะคะ ยี่สิบทับสิบ ค่ะ ก็มีอยู่ ครั้งหนึ่งค่ะ ที่น้องหน้าเคาน์เตอร์ refer ให้ ก็จะมีลูกค้าค่ะเข้ามา ฝากเงินปกติค่ะ แล้วน้องก็เลยชวนลูกค้าออมเงิน เพื่อที่จะได้รับความคุ้มครองค่อนข้างสูงค่ะ แล้ว อพอน้องเรียก เรียกเราเข้าไป แล้วก็เข้าไปแล้วก็ลองคุยกับลูกค้าค่ะลูกคุณลูกค้าบอกว่าคุณลูกค้าเนี่ยมีออมมีเก็บเงิน เป็นเป็นออมเงินเป็น เป็นแบบว่าเป็นเคส ประกันชีวิต ที่จ่ายทิ้งค่ะ ก็คือเกี่ยวกับอุบัติเหตุเหมือนกัน ตอนที่น้องคุยนะคะ เราก็เลยเข้าไปเสริมว่าตัวตัว Paylife High Protect เนี่ยก็คือ อ่าเงินเนี่ยเป็นเงินเก็บเงินไม่ได้เสียเปล่าไม่ได้เสียทิ้งนะคะ เป็นเงินเก็บเก็บเก็บสิบปีนะคะ คุ้มครองให้ที่ยี่สิบปี แล้วก็คุ้มครองค่อนข้างที่จะสูงค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีการมีเหตุประสบเหตุโดยอุบัติเหตุนะคะ ก็จะมีความคุ้มครองสูงขึ้นไปถึงสองเท่านะคะ ก็ในกรณีนี้ก็เลยสอบถามลูกค้าค่ะว่าลูกค้ามีตัวไหนอยู่ ลูกค้าบอกว่าลูกค้าลูกค้าถามว่าของเราเนี่ยเป็นเป็นประกันชีวิต เป็นประกันชีวิตไหมของก็เราก็บอกว่าของเราเป็นประกันชีวิตค่ะ แต่ว่าเป็นเงินเก็บด้วย เขาบอกเขาก็บอกว่าเป็นเงินทิ้งเป็นเงินทิ้งไหมเพราะว่าที่เขาทำอยู่อ่ะมันเป็นเงินทิ้ง ของเราก็เราก็บอกว่าของเราเป็นเงินเก็บค่ะ แต่ก็คือประกันชีวิตนี่แหละ แต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ออมมาค่ะ ไม่ได้เสียเปล่าเลย ก็คือเป็นเงินเก็บให้ ก็ให้คุณลูกค้าเก็บออมสิบปี ในระหว่างยี่สิบปีค่ะ ปีที่ยี่สิบเนี่ยเราจะคืนเงินต้นทั้งหมดที่คุณคุณลูกค้าสะสมมาเนี่ยคืนให้ทั้งหมด แต่ในระหว่างยี่สิบปีค่ะ มันมีความคุ้มครองให้ เกี่ยวกับกรณีเสียชีวิตทุกกรณีนะคะ แค่คุณออมเริ่มต้นแค่เดือนละ หนึ่งพัน ค่ะ แต่คุ้มครองให้กรณีเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น หากเกิดเหตุไม่คาดฝันทางด้านอุบัติเหตุก็จะคูณเป็นสองเท่าค่ะอยู่ที่ ห้าแสน แต่ มันมีข้อดีเพิ่มขึ้นโดยที่ว่าถ้าลูกค้าเนี่ยเสียชีวิตด้วย รถสาธารณะหรือลิฟต์สาธารณะ นะคะ เกี่ยวกับสาธารณะก็จะได้เป็นสามเท่าของของทุนประกันนะคะ ตรงนี้ลูกค้าบอกว่าลูกค้าเนี่ยทำออมเดือนละ จ่ายทิ้งเดือนละพันเหมือนกัน แต่ว่าเป็น คุ้มครองด้านอุบัติเหตุ มีค่ารักษาแต่ว่าเขาเนี่ยก็ อยู่มาเป็นปีแล้วก็ไม่เคยมีประสบอะไรเลย ไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นกับเขา เขาก็แบบเสียดายเงินค่ะ เราก็เลยเราก็เลยบอกว่าถ้าคุณพี่ทำในส่วนของ Paylife High Protect ยี่สิบทับสิบ เนี่ย คุณพี่ก็จะเงินของคุณพี่ไม่หายไปไหนเลย เงินของคุณพี่มีที่เก็บมา สิบ ปีค่ะ ก็ยังคงอยู่พอครบ ยี่สิบ ปีทางบริษัทจะคืนเงินต้นทั้งหมดที่สะสมมานะคะ ให้ทั้งหมดเลยในระหว่าง ยี่สิบ ปีก็มีความคุ้มครองให้ที่ สองแสนห้าหมื่น กรณีเสียชีวิตทุกกรณีค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุก็เป็นทุน ห้าแสน ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตด้วยรถรถสาธารณะนั่งรถโดยสารไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคุ้มครองให้ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ค่ะ อันนี้เป็นเบี้ยขั้นต่ำนะคะ เดือนละพัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสามารถออมได้ถึงเดือนละ สี่พัน ก็จะคุ้มครองให้ หนึ่งล้านเลยค่ะ ถ้าเกิด กรณีอุบัติเหตุก็ คูณให้เป็นสองเท่านะคะ ก็เป็นค่ะ ทางลูกค้าก็เลย ชอบค่ะ ก็ถูกใจคุณลูกค้าก็บอกว่าอ่า ก็สนใจทำค่ะ ก็วันนั้นก็ คุณลูกค้าก็ บอกว่าเดี๋ยวขอไปยกเลิกเคสนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเข้ามาทำค่ะ ก็ เราก็ ให้น้องติดตามผลผลต่อไปค่ะ ก็ ก็ประทับใจตรงที่ว่าเออคุณลูกค้า เข้าใจในสิ่งที่เราพูด แล้วก็โอเคกับสิ่งโอโอเค ว่า อย่างน้อยก็คือเราปิดการขายได้ คุณลูกค้าจะเข้ามาทำในวันรุ่งขึ้น ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ